ว่าหากปลาหมอคางดำเนี่ยมันไม่ได้มาผ่านท่าอากาศยานสุวรรณภูมิที่เขาขออนุญาตมา
เรื่องปลาหมอคางดำกลับมาเป็นประเด็นร้อนเป็นประเด็นการทางการเมืองอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้อภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีเป็นวันที่หนึ่ง ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สสฝ่ายค้านหรือว่าพรรคประชาชนก็นำเรื่องนี้มา อภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีเหมือนกัน เรื่องปลาหมอคางดำนั้นมันมีข่าว การระบาดอยู่เมื่อสัก สามสี่ เดือนที่ผ่านมาแล้วมันก็เงียบหายไปในช่วงนั้นก็บอกว่ามีหน่วยงาน ภาครัฐเข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปแก้ปัญหาตรงนี้อยู่ แต่ ช่วงนี้กลับปรากฏเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วมีการเอาปลาหมอคางดำนั้นไปร้องเรียนไปทำเนียบรัฐบาลแล้วก็ไปเทปลาหมอคางดำที่นั่นครับ แล้วข่าวว่ามีการขอร้องกันว่าอย่าเทตอนหลังๆก็เทครับอันนี้จะมองเป็นอื่นนอกจาก เพื่อที่จะหาเล็ด ให้เป็นประเด็นทางการเมืองก็คงไม่ได้ครับ ทีนี้ถ้าจะกล่าวหาว่าใครผิดใครถูกนั้นผมว่ามันก็คงจะชุลมุนแล้วครับคงจะไม่มีใครยอมรับว่าตัวเองผิด มันจะมีแต่คนถูกทั้งหมดครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตที่จะไม่ลงรายละเอียดหรือว่าไม่กล่าวหาใครก็แล้วกันนะครับหรือว่าเราเป็นคนนอกตื้นลึกหนาบางเราไม่สามารถเข้าถึงได้แต่อยากจะชวนดู มาตรการหรือว่าวิธีการอะไรบ้างที่รัฐบาลได้ทำมาแล้วมันประสบผลสำเร็จหรือไม่ อันนั้นเราจะไปตรวจสอบตรงนั้นมากกว่าที่จะไป ตามกระแสตามประเด็นที่ นักการเมืองหรือว่าฝ่ายการเมืองเขากล่าวหาโจมตีกันครับ ผมชวนดูแนวทางกระบวนการแก้ปัญหาปลาหมอคางดำของรัฐบาลก่อนครับตามภาพที่แนบมาให้ดูนี้ บอกว่ารัฐบาลแก้ปัญหาปลาหมอคางดำอย่างต่อเนื่องโดยการทำอะไรบ้างหนึ่ง กำจัดปลาหมอคางดำ สามจุดเจ็ด ล้านกิโลกรัม มีการปล่อยลูกพันธุ์ปลาผู้ล่าทั้งสิ้น เจ็ด จุดสี่ แสนตัว หมายความว่ามีการปล่อย ปลา ปล่อยลูกปลากระพงที่ถือว่าเป็นปลานักล่านั่นแหละครับ มาตรการต่อมาบอกว่ามี มีการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดมีการจัดทำระบบแจ้งตำแหน่งการพบปลาหมอคางดำและลงพื้นที่สำรวจข้อมูลความชุกชุมในพื้นที่เดือนละสองครั้ง มีการพัฒนางานวิจัยการเหนี่ยวนำชุดโครโมโซม สี่ เอ็น เพื่อให้เกิด การเป็นหมันในปลาหมอคางดำมีการนำปลาหมอคางดำไปผลิตเป็นน้ำหมักชีวภาพปลาป่นปลาร้านำไปบริโภคนำไปแปรรูปทำปลาแดดเดียวปลาหวานกะปิน้ำปลา